สวัสดีจ้าวันนี้ญิ๋งญิ๋งสิพาเพื่อนๆมาเลาะซิปนะจ๊ะเนาะซิป เปลี่ยนซิปจ้าเลาะเปลี่ยนซิป นี่จ้าเนาะข้างในเนาะ ให้เพื่อนๆเลาะจากตรงนี้จ้ะมาหอดตรงนี้เด้อจ้าเด้อบ่ต้องไปสุดบ่ต้องสุดพี่จ้ะมันเหลือไว้ประมาณ ครึ่งนิ้วเนาะจ้ะเนาะเนี่ยจ้ะ เริ่มเลาะเลย เอากรรไกรเฮาเนี่ยจ้าคลิปเส้นได้ เพื่อนๆบ่ต้องรอสุดเด้อจ้าเหลือไว้ หลังจากนั้นเพิ่นก็ออกมา อันนี้คือซิปเพิ่นรูดเด้อจ้าเด้อเพิ่นได้เปลี่ยนออกจ้ามันบ่ทันถึงกับแตกเนาะจ้าเนาะ หลังจากนั้นก็ เลาะตรงนี้จ้าเส้นซิป เนี่ยจ้านะเพื่อนๆมองเห็นนะจ้าเนาะ จะเลาะออกเลยจ้ะ จากข้างนอกมันจะมีสองเส้นนะจ๊ะเนาะเลาะเลย เอากรรไกรคีบจ้าคีบไปทีละ หน่อยก่อน จ้ะคีบจนมาหอดสุดมุมเลยจ้ะหอดสุดมุมนี้เลย ตรงนี้มันเป็นห้อยเพิ่นแท็กมาเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเอากรรไกรคีบออก หรือเพื่อนๆคนใดที่มีเหล็กเลาะก็ สามารถเอาเหล็กเลาะ คีบออกก็ได้เด้อจ้ามัน นี่คือข้างในจ้ะเมื่อกี้ข้างนอก มันสิมีเส้นที่เขาเจ้าเย็บซิปไว้นำเด้อจ้ะนะก็มาเลาะ เส้นที่มันติดซิปจ้ะ ว่าเราจะนำซิปออกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ ซิปแตกก็สามารถไปซ่อมได้เด้อจ้า ที่ร้านซ่อมผ้าจ้าเพราะว่า อาจสิมีกางเกงตัวโปรด ที่แบบว่าซิปแตกเนาะจ้ะเนาะ สามารถนำไปซ่อมอยู่ร้าน ซ่อมผ้าได้จ้ะ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่มีจักรอะ สามารถซ่อมเองอยู่บ้านได้จ้ะ ก็เลาะจนสุดพี้ละจ้ะ สุดมุมนี้เนาะ เลาะจนมาฮอดสุดมุมนี้จ้ะ เอาเลาะเอาสาบออกเลย สำหรับเพื่อนๆ คนใดที่มีจักรก็สามารถรับซ่อมงานก็ เฮาก็สิได้มีอาชีพเสริมเนาะจ้ะเนาะ พอได้ค่ากับข้าว ส่วนอุปกรณ์เพื่อนๆ ก็สามารถสิเลาะเอาซิปนี่ล่ะจ้ะ ไปซื้อซิปอยู่ร้านนะจ้ะ ร้านที่เพิ่นขายด้ายอุปกรณ์นะจ้ะ เพื่อนๆ ก็สามารถไปซื้อนำซิปไปนำจ้า เพราะว่าซิปกางเกงแต่ละตัวนี่มันสิมีขนาดที่บ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ บางตัวก็ซิปยาว บางตัวก็ซิปสั้นจ้ะ เราต้องนำไปพร้อม เพื่อที่จะให้ทางร้านเขาเบิ่งว่าซิปที่เราจะเปลี่ยนออกมันสิมีขนาดจักนิ้วจ้า 5 นิ้ว 6 นิ้ว หรือว่า 4 นิ้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้ทั้งซิปผ้าธรรมดา ก็เลาะคือกันนี่แหละจ้ะ ผ้าธรรมดาก็ดี แต่ว่าอันนี้มันเป็นยีนเนาะจ้ะเนาะ สิเลาะยากจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นเย็บไว้หลายเส้นเนาะจ้ะ สิเลาะยากแหน่จักหน่อย เดี๋ยวหญิงสิมาเลาะข้างนี้เบิ่งก่อนจ้ะ ฝั่งทางนี้เนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ ก็บ่ต้องเลาะสุดคือกันจ้ะ เลาะมาฮอดแค่ตรงนี้ กับตรงนี้จ้ะ สำหรับเพื่อนๆ คนใดจะเบิ่งวิธีการซ่อมเปลี่ยนซิปก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้เด้อจ้า เพราะว่าหญิงหญิงลงคลิปไว้แล้วจ้า ให้เพื่อนๆ เข้าไปเบิ่ง การเย็บซิปใส่กางเกงเนาะจ้าเนาะ หญิงหญิงได้ลงไว้แล้ว ทีนี้ก็อยากมาบอกเพื่อนๆ วิธีการเลาะนะจ๊ะ เพื่อเพื่อนๆ สิได้นำไปเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ จ้า เฮาสิเอาออกแค่ตรงนี้เนาะจ้าเนาะ แล้วบัดนี้เฮาก็จั่งเลาะเส้นที่เพิ่นเย็บไว้จ้า สองเส้นนี้ออก กับเลาะเอาซิปออกจากตัวกางเกงเนาะจ้าเนาะ ทั้งเบิดมันสิมีสามจ้า บางตัวก็มีสองนะจ้าเด้อ มันแล้วแต่ว่าเขาเจ้าเย็บมาแบบใด แล้วแต่ว่าตอนเฮาซื้อมาจ้ะ มันสิบ่คือกัน คันมีสองเพิ่นก็เย็บสอง คันมีสามก็เย็บ ก็เลาะออกสามนะจ้ะ จ้ะ มันต้องออกมาจากกัน ออกจากกันแบบนี้จ้ะ มันสิออกมาจากกันแบบนี้ เพื่อนๆ ก็คลิปไปเรื่อยๆ จ้ะ จนกว่ามันสิหลุดออกจากกัน เพราะว่ามันใส่ด้ายเส้นใหญ่จ้ะ มันอาจจะเลาะยากจักหน่อย คันลางคนเพิ่นเก่งแล้วเพิ่นก็เอามีดตัดออกเลยจ้ะ มีดเฉือนเฉือนเฉือนออก มีดโกนนะจ้ะ แต่ว่าญิ๋งญิ๋งก็บ่กล้าเสี่ยงเนาะจ้ะเนาะ ย้านผ้าลูกค้าเพิ่นขาดจ้ะ ย้านผ้าลูกค้าขาดจ้ะ เฮาก็สามารถเลาะ หลังจากเพื่อนๆ เลาะแล้วก็เก็บเศษด้ายออกก่อนเด้อจ้ะเด้อ จั่งเข้าซิปจ้ะ เพราะว่าเฮาสิได้นั่น มันจั่งสิบ่ได้เย็บซ้ำกันเนาะจ้ะเนาะ มันจั่งสิบ่ได้เย็บซ้ำกับเส้นด้ายตัวเก่าเฮา มันก็สิเรียบร้อยนะจ๊ะ มันก็สิดูเรียบร้อย เพื่อนๆ เวลาซ่อมกะ ถ้าเพิ่นมาสองเส้นก็เย็บสองเส้นนะจ้า ถ้าเพิ่นมาเส้นเดียวก็เย็บเส้นเดียว ตามแบบเพิ่นล่ะจ้ะ เวลาเพื่อนๆ ซ่อมกะ หรือว่าเพื่อนๆ คนใดที่มีหมู่หรือว่าพี่น้องเย็บผ้าเป็นเนาะจ้าเนาะ อยากให้เพิ่นซ่อมผ้าให้ อยากให้เพิ่นซ่อมซิปให้กะ ซื้อซิปให้เพิ่นก็ได้จ้า ให้เพิ่นเปลี่ยนให้ แล้วก็สามารถเปิดคลิปญิ๋งญิ๋งเบิ่ง ถ้าคลิปใดบ่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาเด้อจ้า ถามได้ หรือว่าอยากให้ญิ๋งญิ๋งเฮ็ดให้เบิ่งใหม่แหน่ กะสิได้เฮ็ดให้เพื่อนๆ เบิ่งอีกรอบจ้า เพื่อเพื่อนๆ บ่เข้าใจเนาะจ้าเนาะ มันก็สิเลาะยากจักหน่อยจ้า เพราะว่าเพิ่นแท็กนำเนาะจ้าเนาะ เพิ่นเย็บแล้วเพิ่นแท็กนำ แท็กด้ายถี่ๆ ไว้เพื่อบ่ให้มันหลุดง่ายจ้ะ เพื่อนๆเวลาเลาะกะ บ่ต้องเลาะรุนแรงนะจ้าเพื่อผ้าเพิ่นขาด <laughs> พยายามคีบทีละน้อยจ้าเพื่อเพราะว่าให้น้ำด้ายมันออกมาจากกันเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า หลังจากนั้นญิ๋งญิ๋งก็สินำไปเก็บเศษด้ายเนาะจ้าเนาะ นี่จ้ามันเลยจากเป้าไปน้อยหนึ่งจ้า ก็เป็นอันว่าเดี๋ยวญิ๋งญิ๋งสิไปเก็บเศษด้ายก่อนเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละจ้าการเลาะซิปออกจากตัวกางเกงเนาะจ้าเนาะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดแชร์กดไลค์ให้ญิ๋งญิ๋งแหน่เด้อจ้าเพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้า